Sorry ass D J.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอ็ม ฮอนด้านะครับกับน้อง ซี บี กับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี วันนี้ ซี บี พาเที่ยวนะครับเราอยู่ที่วัดท่าตะโกหลวงพ่อรวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่นี่นะครับเราไปดูบรรยากาศกันว่าข้างในนะครับบรรยากาศวัดหลวงพ่อรวยเป็นยังไงบ้างนะครับเสร็จแล้ววันนี้นะครับหลังจากไหว้พระเสร็จน้อง ซี บี จะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนะแต่ก่อนอื่นอย่าลืม
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีอีกตลอดไปนะครับ
โอเคไปดูกันเลยไป
<laughs>
Love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collect.
Midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud.
หลังจากเมื่อกี้นะครับเราไปไหว้พระที่วัดตะโกหลวงพ่อรวยเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่
สวนสัตว์
โอเคศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับเป็นสวนสัตว์ใหม่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันว่าสวนสัตว์มีอะไรกันบ้างนะครับผม
มีแสดงช้างด้วยนะฟรีเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even
โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับโดยรวมโอเคนะครับมีสัตว์เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม มีสัตว์เยอะเลยและอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าก็โอเคเด็กสนุกแต่เหมือนน้องซีบีจะไม่สนุกนะครับเพราะมันร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวข้างหน้าน้องซีบีจะพาไปเที่ยวที่ไหนเราจะมาอัปเดตอัพคลิปไปดูกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะ
กดติดตาม
ฝาก กดติดตามช่องไว้นะครับ
กดติดดิ่งแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่ให้คลิปนี้อีก ลอดไปนะ
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหนกันเดี๋ยวเราคอยไปชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีเพื่อนๆก่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ